สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้ โอเค วันนี้พามาดูอากาเว่นะคะของน้องแพทนะคะ Hope Garden นะคะ ใครชอบต้นไหนนะคะ ก็ลองทัก ทั้งไลน์หรือว่าโทรนะคะ สอบถามที่ไฟขึ้นเอาไว้นะคะ บางต้นนะคะมีเบบีแล้วนะคะ ก็น้องก็น่าจะแบ่งได้นะคะ โอเคค่ะ มาดูกันเลย คือไม่รู้จักชื่อนะคะ แต่ให้พามาดูความสวยงามนั่นแหละ เพราะว่าอากาเว่ด่างนะคะ สวยงามมากนะคะทุกคน แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบใบแบบ หยักๆนะคะ ขอบใบหยักๆ แล้วก็เรียวๆแบบนี้นะคะ แอบถามน้องมาวัสดุปลูกน้องแบบว่าขอให้มันโปร่งๆนะคะ เพราะว่า มันจะไม่ค่อยเน่านะคะ แล้วอีกอย่างคือน้องเลี้ยงอยู่ใต้ หลังคานะคะ ก็จะไม่ได้โดนน้ำฝนโดยตรงนะคะ น้องบอกว่าถ้าใบด่างๆแบบนี้โดนน้ำฝนโดยตรงอาจจะเน่าง่าย เพราะฉะนั้นถ้าไว้แบบนี้น้องจะค่อนข้างที่จะสวยแล้วก็อยู่กับเรานาน นี่สวยมากนะคะ ทีนี้การขยายพันธุ์ค่ะทุกคน เดี๋ยวมาดูกัน นี่ แบบนี้ค่ะ น้องก็จะแตกออกมาค่ะ แตกหน่อออกมาเป็นเบบีลูกนะคะ แบบนี้ก็เป็นอย่างนี้ ยิ่งด่างหลายๆแบบอยู่ในต้นเดียวนะคะ ยิ่งแพงนะคะ ประมาณนั้น น่าสนใจมากนะคะทุกคนดู สวยนะคะเนี่ย อากาเว่นะคะ เหมือนกะหล่ำเลยอ่ะ ดูสิ นี่เห็นไหมเหมือนดอกกะหล่ำเหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้เมื่อกี้ที่พาไปดูมันใบแบบ หยักๆ แล้วก็ ยาวๆ อันเนี้ยน้องไม่หยักนะคะ แต่มีหนามออกมาเลยนะคะ สีก็สวยดีนะคะ แบบนี้ใบยาวนะคะ อากาเว่เช่นกัน ขาวจั๊วจั๊วก็มีนะคะ คือมันมีทั้งด่างขาวด่างเหลืองนะคะ ทุกคน พามาดูเบบีอีกที่หนึ่งนู่น น้องออกมาแบบนี้เลยนะคะเนี่ย นั่นลูกเขา นี่ค่ะ น้องออกมาแบบนี้ ซึ่งเราก็ควรให้แบบบางคนก็ขุดขายได้เลยนะคะ แต่ว่าหรือว่าจะให้ใหญ่กว่านี้ก่อนก็ได้ แล้วค่อยขุดขาย เวลาที่จะส่งนะคะ ก็คือเป็นการล้างรากนะคะ คือเหมือนส่งแคคตัสแหละนะคะ ทุกคนไม่ได้ส่งไปทางกระถางนะคะ วัสดุปลูกนะคะ น้องบอกว่าใช้หินภูเขาไฟเพอร์ไลท์ peat moss นิดนึงอย่างนี้นะคะ ไม่ได้ใช้มะพร้าวสับ แต่ถ้าใช้มะพร้าวสับก็เรียกว่าอะไรอ่ะ เปลี่ยนวัสดุบ่อยๆหน่อยนะคะ ประมาณนี้ โอ้สวยมากนะคะทุกคนอ่ะมาดูกันต่อฝั่งทางนี้ นอกจาก เป็นใบเปลือกไปเนี่ยไฟชอบต้นนี้นะคะ เป็นสีเงินเงินนี่ มันออกดูแบบสีเทาๆเขียวๆนะคะทุกคนนี่ สวยมาก เขาน่าจะใหญ่ได้กว่านี้นะคะ เห็นน้องบอกว่า ถ้ายิ่งลงดินนะคะ น้องยิ่งจะใหญ่ได้มากกว่านี้อีกนะคะ ทุกคน อันนี้อยู่ในกระถางที่เป็นเหมือนกระถางเขาเรียกนะปากกว้างนะคะ ประมาณนี้นะคะ ดูกัน โดนแดดทั้งวันนะคะตรงนี้นะคะที่วางคือโดนแดดทั้งวันนะคะ ทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตไปดูไม้เขียวกันนะคะค่ะทุกคน คือจริงๆแล้วไม้เขียวเลี้ยงง่ายมากนะคะ ทุกคน มันไม่ค่อยแบบว่าใบไหม้ง่ายนะคะ โดนเอาไปไว้ข้างนอกนะคะ แค่แบบไม่ต้องโดนแดดแบบแรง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 ทั้งวันน้องก็อยู่ได้ เดี๋ยวพาไปดู ไม้ใบที่แบบเต็มฟอร์มของน้องแพทกันนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องแพทมากนะคะ น้องแพทพาให้อนุญาตนะคะ อนุญาตให้เข้ามา <laughs> ไม่ใช่อนุญาตให้เข้ามาดูไม้ที่เต็มฟอร์มนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วหรือไม่ถึงอาทิตย์มั้งคะ เรามาไลฟ์พามาดูไม้ด่างใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้เราพามาดูไม้เขียวนะคะ เมื่อวานก็น้องพามาตัดนะคะ ขยายพันธุ์เบอร์รี่มาสนะคะ ใครสนใจนะคะ ทักแชททักไลน์น้องมาได้เลยนะคะ ทุกคน น้องก็ขายอยู่นะคะ ตัดยอดละ100 บาทเท่านั้นค่ะมาดูกันค่ะ มาดูตัวนี้นะคะ ตัวนี้น่าจะน้องบอกมาเป็นมาเจสติกใช่ไหมคะ นี่คือมาเจสติกนะคะ ไม่รู้ว่าแบบ ทุกคนสัญญาณดีหรือเปล่านะคะ ใบใหญ่มากนะคะมาเจสติกก็แบบยังมีลายอยู่นะคะ สีเงินเงินหน้าเงินเงินอยู่ แต่ว่าจะแบบค่อนข้างบางมองไม่ค่อยชัดแล้วนะคะ น้องเลี้ยงตั้งแต่ใบประมาณนี้ค่ะ นี่ ขออนุญาตนะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยงมาเรื่อยๆ เป็นแบบนี้เลยใหญ่มากนะคะทุกคน ส่วนนี้คือเมลาโนนะคะ ถัดมานะคะ เมลาโน ใบจะหน้ายาวๆนะคะ หน้ายาวๆลงมาแบบนี้นะคะ ยาวได้กว่านี้อีกนะคะ ทุกคน อยากให้ไม้พวกนี้นะคะ ฟิโลเรื่อยๆใบใหญ่ๆก็ให้น้องขึ้นเสานะคะ ส่วนนี้คือโอบิกัวค่ะ เปรูนะคะ น้องแพทบอกแล้วว่า ถ้าใครประสบปัญหาว่าโอบิของทุกคนนะคะ เป็นไหลไม่ยอมออกใบนะคะ คือน้องบอกว่าเทคนิคก็คือเอาไหลนะคะพันหาหลักเลยนะคะ พยายามให้ไหลนะคะ ขึ้นหลักนะคะ อยู่หลักเมื่อไหร่ ดูหลักเมื่อไหร่นะคะ ก็น้องก็จะออกใบนะคะ แต่ว่าถ้าปล่อยให้มันไม่มีหลักก็จะ กลายเป็นไหลยาวไปเรื่อยๆเลยค่ะ เหมือนพวกซิงโกเนียมที่ปล่อยไหลยาวๆนะคะ ตัวนี้เป็นอาคาโคย่านะคะ น้องก็กำลังที่จะเอาไต่เสานะคะ ใบใหญ่ได้กว่านี้อีกนะคะถ้ามันขึ้นหลักแล้วนะคะส่วนนี้ทอถ้ำค่ะทุกคน ทอถ้ำ ใหญ่มากนะคะ ใบใหญ่มากเลยเวลาเราเห็นเขาขายอาจจะเห็นแบบฟอร์มเล็กๆหน่อยนะคะแต่นี่ค่ะใหญ่ได้ขนาดนี้เลย นะคะ ประมาณแขนยาวๆเราอันนึงเลยอะค่ะเนี่ยค่ะได้แบบนี้เลยสวยมากนะคะ ส่วนนี้เอสคูลิโตใช่ไหมคะเนี่ย ที่เขาบอกภูฉลุยักษ์ยักษ์เนี่ยค่ะแบบนี้เลยนะคะอ่ะดูเดี๋ยวเทียบให้ดูนะคะ เทียบให้ดูกับแขนเนี่ย ยังไม่สุดเลยนะคะเนี่ย ยังไม่สุดแขนเลยนะคะทุกคน ดูคือน้องใหญ่มากมากๆนะคะใครมีก็ลองเอาไต่ขึ้นหลักนะคะทุกคนแล้วจะเจอความอลังการของไม้เขียวนะคะ ส่วน ในโรงเรือนนี้นะคะน้องแพทก็จะใช้เป็นหินนะคะเป็นสัดส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นมะพร้าวอาจจะแบบว่าดูแลยากนิดนึงเพราะว่าเราต้องแบบพ่นน้ำนะคะบางทีมันชื้นแล้วก็มีเชื้อราเราก็ต้องเปลี่ยนวัสดุบ่อยนะคะเพราะฉะนั้นเรา ใช้หินก็จะค่อนข้างที่จะดูแลง่ายนะคะก็มีการให้ปุ๋ยนะคะ ทั่วไปนะคะเป็นปุ๋ยละลายช้านะคะแล้วก็มี ดูแลสุขภาพของน้องด้วยนะคะพวกนี้ก็จะเป็นโซนแบบสกินดับซัสนะคะอยู่ตรงนี้ น้องก็เลี้ยงรวมๆกันเพื่อมันจะได้ความชื้นให้กันนะคะทุกคนเราไม่จำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกว่าอะไรนะ ไม่จำเป็นที่จะต้องแบ่งแยกนะคะว่าไอ้นี้อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปลูกด้วยกันไปเลย ส่วนนี้คือดูเบียค่ะ ใหญ่มากนะคะดูข้อดูเบียน้องนะคะลำต้นนะคะ น่าจะเท่ากำปั้นเลยนะคะเนี่ยกำปั้นเด็กนะคะ ดูเบียคือไม้แปลงร่างนะคะทุกคนที่หลายๆคนก็บอกว่าอะไร แนบอุราอะไรเงี้ยค่ะอ่ะโตขึ้นมาก็จะเป็นรูนะคะเพราะว่าเขาเป็นมอนสเตอร่าเนาะจะเป็นรูฉีกๆคือไม่เห็นร่างเดิมเลยนะคะไม่แบบเรามองไม่เห็นเลยนึกภาพไม่ออกเลยว่าเขาจะฉีกได้แบบนี้นะคะ ส่วนนี้ค่ะคือพรามยายค่ะนี่ ใหญ่มากนะคะทุกคนเห็นไหมคะ มาดูลักษณะค่ะนี่ เห็นไหมคะทุกคน คืออันเล็กๆเราก็ยังจะไม่ฟินเท่าอันใหญ่นะคะดูสิคะขอบเขานะคะเป็นหยัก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 หมดเลยตรงก้านใบนะคะนี่เห็นไหม สวยมากนะคะทุกคน โอ้เราแบบใบใหญ่แบบนี้เลยถึงเขาไม่เลื้อยนะคะเขาไม่เลื้อยขึ้นแต่ว่าเขาแบบเป็นแบบว่าเหมือนตามพื้นราบพื้นอย่างนี้นะคะแต่ก็ใหญ่ได้เหมือนกัน ไม่กินพื้นที่คือไม่เลื้อยเยอะนะคะแต่ก็ได้ใบใหญ่แบบนี้เลยค่ะสวยมากนะคะใครสนใจน้องน่าจะมีแบ่งนะคะก็คือติดต่อน้องแพทเลยนะคะ พวกไม้เขียวไม้ด่างได้หมดเลยหรือใครจะนัดวันนะคะมา มาเข้ามาดูที่สวนก็ติดต่อน้องแพทได้เลยค่ะตามไลน์กับเบอร์โทรที่ให้ไว้นะคะนอกจากไม้เขียวแล้วเนาะวันนี้เดี๋ยววันถัดไปก็จะพามาบุกไม้ด่างนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะน้องแพทมากเลยที่แบบว่าเปิดสวนให้ชมนะคะ ไม้เขียวก็เป็นอะไรที่แบบเลี้ยงง่ายนะคะแล้วก็ไม่ต้องกังวลในแบบการที่จะแบบใบไหม้ใบเสียมากเท่ากับไม้ด่างนะคะแล้วน้องก็ยังสวยเหมือนกันเห็นไหมคะนี่พามาดูไม้เขียวทุกคนจะได้ใครมีไม้เขียวก็ลองเลี้ยงดูฟอร์มกันไปนะคะ เดี๋ยวคราวหน้าพามาตัดขยายพันธุ์ด้วยแล้วก็พามาดู ไม้ด่างของน้องแพทด้วยนะคะอย่าลืมนะคะสนใจก็ติดต่อไปที่น้องแพทได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ